ตายบังสกุลเกิดให้ลูกให้หลาน
วัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
นิมนต์ครับ
ก็สลับกล้องครับ
จีรังวัตยังกายโยปะทวิง
คือว่า
ชุดโต
เขาสวดต่ออายุครับ
อ เปตวิญญาโน
สวดต่อเคราะห์ ต่ออายุครับ
นิราทังวะคาลิงคารัง เสร็จแล้วล่ะแค่นี้แหละ
เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วไอ้ซื้อคนก่อนนั่นตายไปแล้วนี่คนเกิดใหม่ ซื้อว่า แตงยังล่ะแตงอ่อนและแตงกวา
<laughs>
ซื้อแตงโมบ่
แตงโม
แตงโม
ชื่อแตงโมครับ
ไผบ่เอิ้นตายเป็ดตายไก่ไผบ่เอิ้นตายสร้างอยู่ประเทศเขมรเด้อซื้อว่าแตงโมบ่นี่ซื้อแตงโมได้บ่นี่
แตงโมครับชื่อแตงโมครับ
เกิดใหม่แล้ว
มีบ่บางที่อยู่นะ
ใส่ล่ะมาผูกคอต่อแขน
บางมาทำ
ยาย นี่ ผูกให้ก่อนผูกคอต่อแขนให้ก่อนมาเกิดมาใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วผูกให้ก่อนกำลังเกิดมาผูกผูกสองสามคนก็ได้เอา
นี่ คุณยายพระแก้วก็ มา เป็นเจ้าภาพครับ
ยังมาทันแล้วเราผูกให้สองสามคนก็
เจ้าภาพในการทำบุญครับ
ผูกไว้ เกิดมาใหม่นะเด้อบัดนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสดียดจันไรทั้งหลายทั้งปวง
บลือครับบลือ
เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนไก่นี้เคราะห์ปีไก่หายดับสูญหายแต่บัดนี้ณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์สัพพะเคราะห์ทั้งมวลไก่ศูนย์ไปด้วยนะโมพุทธายะ อ่ะยกพาเขามาบัดนี้ยกพาเขามาน้ำมา
คนนี้ก็ถ่าย ประจำนะครับ
แล้วเลยยกมาไปซอยกันไปซอยกันไป
ถ่ายทั้งวันนะ หลานของคุณยายพระแก้วครับ
สามสาวไปเลยสามสาวไปเลยไปเลยยกซอยกันมา
ไปทางไหนเนาะตา
ยกมา แตงโมได้นะชื่อว่าแตงโม ไผบ่เอิ้นตายเป็ดตายไก่ไผบ่เอิ้นตายสร้างประเทศเขมรชื่อว่าแตงโม
โอ้ย แตงกวามันน้อยซื้อแตงโมเลยมันใหญ่
เปิดควันแต่ หมอก่อน
อ๋อ อ๋อ
ถ้า
นี่ครับคอนเขียวไว้ปลูกคอนหมอแตงกวาครับ
ตั้งไว้เลยนะตั้งไว้เลย
เฮ้ย ให้มันถือหลายเครื่องเลย มาแล้วครับ
ครับผม
คอนเขียวมาแล้ว
นักสาวอยู่ได้ตรงนี้
เดี๋ยวรอดูพระฉันอาหารนะครับ
บ่แม่นผ้าเขาครบอยู่บ่ ฮะ อ๋อ
สวัสดีครับคลิปนี้คลิปแรกของวันนี้ครับ ยัง ไม่รู้ว่า จะปล่อยคลิปตอนไหนครับ เลยไลฟ์สดเลยครับ พอดีเขามีแต่ไลฟ์สดครับ คือว่า ไม่มีคลิปอัปเดต <laughs> เขามีแต่สตรีมสดเลยครับ ก็เลยโหนตามกระแสเอาละครับ คุณแม่ ทำอะไร จะกลับบ้านไหม นะครับ
เก้าอี้ เอาเก้าอี้มาให้ในเบิ้ง
ยายพระแก้วให้ลูกหลานแก
เก้าอี้ เก้าอี้มาได้เร็ว
นะครับ ให้พรลูกหลาน
เอาเก้าอี้ คัดเก้าอี้มาได้ เก้าอี้อยู่
อยากให้พรอะไร
มีอยู่สามสี่
ผมก็ไม่รู้ว่า
เอาเก้าอี้มา เก้าอี้มา ซอยกันเอามา ใส่เอ็ม เอ็ม เก้าอี้ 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 มา มา
โอ้ย เจ้าเยินใส่ข่อยไหลลุง
มา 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 มา
ข่อยถ่ายคลิปอยู่ครับ ไลฟ์สดอยู่ครับ
มา มา มา
มีเห็นว่าผมใช้ง่ายก็เรียกใช้ผมประจำนะครับ
สามสี่ พุ่น เก้าอี้ยังเหลียวเห็นอยู่พุ่น แดงๆ น่ะ อยู่หลังกันก็เอามา เก้าอี้เอามา ซอยกัน
ผมก็ไม่ใช่คนเลวคนชั่วอะไรครับ ใช้ง่าย บอกง่ายใช้คล่อง เอ้ย หยอดเองหรือเปล่า
เอาเก้าอี้มา
เยอะเลย ยายกินไหม เดี๋ยวจะไปเอามาให้กิน
ยัง ยัง
บัดนี้
ให้พระฉันก่อนคุณยาย
พระเดชพระคุณท่านรับจังหัน คุณยาย ฮะ โอ้ ยายสัมผัส เอามานี่ มานี่ ให้ยายสัมผัสบัวบานจังหน่อย มา มานี่ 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 บัวบาน มานี่ เอามา มา มา สวัสดีคุณยายก่อน บัวบาน
เดี๋ยวไปตามดูคุณยายพระแก้ว
สวัสดี เอา จับคุณยายหน่อย เช็คแฮนด์หน่อย เช็คแฮนด์หน่อย เช็คแฮนด์คุณยายหน่อย จับมือยังบ่มีแนวเช็ดมือให้ โอ้
เมื่อคืนก่อนนี่นอนกี่โมงนะ ยายเอาของมาตามดาก็นอนกี่โมง ตามดาก็นอนกี่โมง
นี่คุณยายพระแก้วเจ้าภาพงานวันนี้ครับ
ธรรมดาก็นอนจักโมงจักทุ่ม
เขานอนดึกอะ อ๋อ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลย กินยาหมดก็นอน
เนี่ย ถ่ายรูปยายกับบัวบานนะ คุณหมอ
ได้
ถ่ายรูปยายไปก่อน
หมู่บ้านกำลังมาครับ ได้พาศรีจันทร์มาครับ มาคงไม่ทันนะครับ ครับ พาศรีจันทร์มาคงไม่ทันนะครับ เดี๋ยวประมวลภาพนะครับคุณยาย ถ่ายรูปหมู่ครับ เอา นี่ครับ โอ้ย ทำไมอยู่คนละฝั่งครับ อยู่คนละฝั่งเลย
ใครเป็นกล้องให้เพิ่น
ฮะ
มือกล้อง
หลานเขา หลานเขา หลานชาย หลานชาย
นี่ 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 มาถ่ายด้านนี้ ถ่ายคุณยาย
ใช่อ่ะ นี่ดิ หลานชายของคุณยายพระแก้ว ตากล้องครับ นี่ครับ ประมวลภาพ คือคุณยายพระแก้ว ลุง แล้วก็หมอแตงกวา หมอแตงโม
ลูกหลาน
ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นหมอแตงโมแล้วครับ แล้วก็น้องอ้นครับ น้องเตี้ย
มาจากระยอง
ไปเลยครับ
ให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้นะ
อ๋อ
เชิญนะครับ เชิญนะครับ นี่ครับ ครัวแม่ครัวนะครับ เชิญนะครับ
อ๋อ เสือ
กล้องเจ้าก็ เฮ้ย ต่างกันแท้
ยัง เอา อันนี้แสงเนาะ
เนี่ย มาที่ลูก มาที่
ขอไปพี่เพื่อน
ไหนครอบครัวมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
ไปเลยครับ ภาพครอบครัวเลยครับ ครอบครัว
นี่มาแล้วครับ ถอดก็ได้ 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 ตรงนี้ยืนเลย ยืนเลย ยืนเลย ยืนชิดเลย จับเลย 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 โอ้ จะเห็นทุกคนหรือเปล่า จะเห็นทุกคนไหม เห็นทุกคน มาขยับมานี่หน่อย หนูมาทางนี้ ให้ตัวนู้นขยับไปถึงช้างเลย ถึงช้างเลย ถึงช้างเลย จับตัวช้างเลย จับตัวช้างเลย จะได้เป็นภาพ จับเลย
จับงาเลยวะ เนี่ยครับ ภาพคุณยายพระแก้วครับ คอนเสิร์ตประจำได้ไงครับ
ยายเจ๊กอยู่ไหนครับ มานี่หน่อย มานี่หน่อย มานี่
ยายเจ๊ก ขอตัวหน่อย อ๋อ ยายเจ๊ก เจ้าอย่าเว้านำยายแดงหลายเด้อ
ละหมากหรือยัง
เขารู้จักกันไหมครับ เป็นญาติกันกับยายแดงครับ ยายเจ๊ก
ยายนั่งลงเลยนี่
คือยายของควาญเสือครับ ลุงตึกก็ ผมเรียกลุงครับ ควาญเสือเป็นหลานผม
เขาไปปฏิบัติธรรม
น้องพูดเอง แต่ผมก็ เขาเรียกผมว่าพี่ ผมก็ เขาเรียกไป สวัสดีครับ
เอาแล้ว วันนี้จะให้คุณยาย
นี่เสร็จแล้ว
พร้อมทั้ง
ส่วนพระก็มาฉันข้าวครับ ฉันข้าวอยู่ครับ จะเดินไปก็
เอาละ วันนี้
เดี๋ยว
วาระของคุณยาย คุณยายนั่งตรงนี้
เฮ้ย พระฉันข้าวครับ
จะเรียกขวัญให้ ผูกคอต่อแขนให้ ในลูกพร้อมทั้งลูกหลานๆ
อาจจะสั่นเป็น
ลูกหลานๆ มีกี่คน
เยอะเลย ไม่หน่อยแล้วครับ แต่ก็
ไหนมีกี่คน
ขออภัย FC ด้วยนะครับ
ให้ยืนตามลำดับไปอย่างนี้ ตามลำดับอายุ ตามอายุอย่างนี้ มีกี่คน
เดี๋ยวมีเงินซื้อไม้กันสั่นเมื่อไหร่ เดี๋ยว
ตามอายุ เอา
เอามาถ่ายนะครับ
ให้ตามอายุ
ตอนนี้ต้องขออภัยก่อนนะครับ
ฮะ ไม่ได้ ได้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
นี่คือควาญสิงห์ครับ
อยู่ไหน คุณผู้ชายอยู่ไหน ไม่ต้อง
บัวบานเลิศรัก
เก้าอี้มาก็ได้
ทำอะไรบัวบาน เลิศรักก็มา เอา FC ก็มาครับ
มีเก้าอี้เหลือไหม เหลือไหมเก้าอี้
ทำอะไรครับ เมื่อวานมีศึกชิงไมค์ครับ ร้องถึง 4 ทุ่มครับ เมื่อวาน 3 ทุ่มกว่า
เด็กก็นั่งได้เด็กก็นั่งได้
3 ทุ่ม 33 อ้าว คุณแม่
นั่งนี่ นั่งนี่
ไม่บอกผม
ลูกเขยใหญ่ ลูกเขยใหญ่
แล้วก็ไม่บอกผม
ไหนเมียลูกเขยอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเอามาให้
มาไหม เอาสิ คนเสื้อขาวมาเลย คนเสื้อขาวมาเลย คนเสื้อขาวมาเลย
เขยใหญ่มาเหรอ
มา ตามลำดับเลยนะครับ ครบไหม ครบทุกคนไหม เอาอีก เอาอีก เก้าอี้
ยังไงก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณครับ
มาเลย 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 นั่งได้
ไปดูช่อง
ครบหรือยัง
เขามีแต่สตรีมสดกันทั้งนั้นครับ เดี๋ยวไปดูช่องบัวบานก็ได้
ตรงนี้ ตรงนี้คือสุดท้ายคนสุดท้าย
อุ้มบุญ พังอุ้มบุญ
ตามลำดับ
แล้วมีช่องหลายช่องนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
จะผูกข้อมือ ไหน
สวัสดีครับ
เอามาอีก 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 เอาเลยลุงน่ะ เขียวๆ ครบ